Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my
เคยกเว้นจะเป็นแรก
baby, I'm trying.
คุกคามเป็นเหมือน
I hear you
ลิง
in my dreams. I feel the whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Ooh, they don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I wish for you, I promise you, I will. I am lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. I'm lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
You were sailing to the sea, to an island where we meet. Let the music fill the air. I put a flower in your hair.
งอตัวและงอเข่า
Kisses on a tree, moves so pretty. Your I see as the walking, spinning around. You hold me right here, right now. I'm lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. I'm lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. Ooh, ooh, ooh.
โอเคอ่ะน่ารักขึ้น แล้วก็ขาท่าจบเลยขอดูค่าโพสโพสขาหน่อยสองคน
อืม
เนอเนสที่เป็นผู้หญิงไงลูกที่เนสอยู่เนี้ย
พอกัน
เออดีขึ้นนะคะ แล้วก็
เฮ้ยไม่ได้รู้สึก
โซ่ยังติดอันนี้อยู่นะคะ
ครับ
นะคะ
เหมือนลิงเลย
เหมือนลิงมาแล้วชอบเอาเงี้ย
ไม่ได้รู้จริงๆด้วยเข้าห้องน้ำ
ชอบเอาไหล่ขึ้น โห โหโหอย่างเงี้ย
เฮ้ยนานแล้วนี่หว่า
น่าเกลียดเอาไหล่กดแล้วลูกแล้วตัวยืน
แล้ว slow ด้วยนะไม่ลงจังหวะ
ตัวยืดไว้ <coughs> แล้วก็ อาจจะเอา
เป็นคนเปิดเผยค่ะ
ลองลองลองนำเสนอครูสักสี่ห้าท่าที่บอกว่า one more kiss อะค่ะ นอกจากท่าที่มีอยู่เมื่อกี้ลองนำเสนอสักสี่ ห้าท่าสิ
One more kiss.
อ่านอกจากท่านี้ค่ะ รู้สึกป่ะ
รู้สึกหลายทีแล้ว
เนอะทุกครั้งที่ดูรู้สึกท่านี้ตลอด
มันจะอยู่ตรงอื่นแล้วมันจะต้องมาอย่างเงี้ย
มันดูเป็นเซตเซตอะ หนูทำแล้วมันดูเป็นเซตอะ
One more kiss อืม อืม
อย่าคิดเยอะท่าที่หนึ่งหนึ่งสองสาม one more kiss พูดมันต้องร้องด้วยนะถ้าจำหน้าแล้ว one more kiss มันไม่น่าจะ ได้
One more kiss.
เฮ้ยมันไม่น่าจะได้ลูก
พูด
One more kiss อะ ประมาณไหนคะ
อ่ะไปท่าที่สองท่าที่สองหนึ่งสองสามไม่ต้องทำปากอุบาทไม่
ร้องเลยสิ
One more
ต้อง
More kiss.
kiss.
ไม่ต้องทำท่าอุบาทก็ได้ลูกเราเวลาให้คนดูยิ้มเรา เราน่ารักคนดูก็ยิ้มได้ลูก ไป
โอ้
ไปท่าที่สาม
one
ฮะ
ครับ
ต่อเลยท่าที่สาม
One more kiss.
ท่าที่สี่
One more kiss.
ท่าที่ห้า
One more kiss.
ท่าที่หก
One more.
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวตาย ขอโทษโทษ One more kiss
เอ้ย
ดีไหมครับ
ใช่เหรอเอาท่าที่มันไปได้ได้ได้ไหม
One มาเรียนไหม
นี่ไง One more kiss
ได้ไหม
ได้
ไหนสิทำไปเรื่อยๆ
One more kiss.
อ่าท่าที่เจ็ด
อย่าคิดอย่าคิดทำเลย
One more kiss. One more kiss.
ใช้ใช้ใช้ได้ทั้งร่างกายไม่ได้เล่นแค่นี้นี่
เออ
ไม่ใช่เล่นแค่แค่ครึ่งครึ่ง
One more kiss.
อ่า
ลองสิอ่ะลองลองเล่นลองร้องสิ
อ่าไป
One more kiss.
เนส
เออเราเอียงไปทางเขาดิ
คุกคามมากลูก หนูดูเป็นผู้หญิงที่คุกคามมาก
อุตส่าห์ตั้งขาเราเอียงไปทางตัวเองทำไมเนี่ย
หนูต้องอ่อนลงไปลูกหนูไม่ใช่
One more kiss.
เอ้ยระวังระวัง
One more.
แล้วทำท่านี้ร้องร้องได้ไหม
เออร้องได้เหรออันเนี้ยเออ
เออ เอา
อ่าไหนร้องท่อนก่อนหน้านี้ แล้วลองตักตกลงกันเมื่อกี้ชอบท่าไหนมาก
อันนี้น่ารัก
Every time we
ยัง
say goodbye, I wish we had a one more kiss. I wait for you.
I promise you I will.
โอเค เอาเอาแค่ตรงเนี้ยค่ะเอ่อ every time we say goodbye แล้วก็ one more kiss เนี่ยครูขอดูแค่เนี้ยป่ะ
Every time we say Every time we say goodbye, I wish we had a one more kiss.
เอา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 
เอายังไงยังไง
เละเทะเละเทะ
One more kiss.
โซ่ปากมันต้องร้องถูกไหมลูก การแตะมันไม่ต้องรอแตะตรงนี้แตะหลอกแตะข้างปาก one more kiss อย่างนี้ก็ได้ ปากเราก็ยังพงาบไปได้อยู่
Every time we say
Every time we say goodbye, I wish we had a one more kiss.
goodbye,
I wish for you. I promise you I will.
โอเค โอเคเออแล้วถ้าเกิดยืนห่างกันเป็นไง จริง ๆ ถ้ามันจะอยู่ใกล้กันอยู่ใช่ป่ะตอนเนี้ยไม่ไม่ครูแค่อยากดูเฉยๆว่าเมื่อกี้พอลายมันไม่ชัดแล้วมัน คือถ้าเกิดสมมุติว่า every time we say อะไรนะ goodbye
มันต้องอ่านตอนแรกนะ They don't know คือมาจับมือ
อ่ะลองลอง they don't know ไป
They They don't know how long it takes.
เล่นด้วยตัวตัวแข็งมือเดียวไม่เอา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 เวลาซ้อมก็ต้องตัวไปด้วยไม่ใช่ยืน they don't know ยืนเป็นต้นไม้ต้นนี้ไปได้
They don't know how long it takes. Wait for love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I wait for you. I promise you
อ่ะโอเค
I will.
แล้วถ้าจะทำท่าใหม่อะทำยังไง
Yeah. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss.
เอ้ยค่ะ
ผิดอ่ะ
ไม่ผิด
ไหนน้องเบลทำหาเราไหม Every time we say
เว้ย
เราเราเราปึ๊บเราขึ้นไป one one more kiss เออ
อ๋อโอเคค่ะ อ๋อไม่ต้องหลบเอามา
อ่ะลองดูสิ
Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss.
I wish
That's for you. I promise you I will. I
จะดูแค่ตรงนั้นไม่ต้องร้องยาวค่ะเอออะไรนะ
เปล่าเมื่อกี้มันไม่ค่อยเห็น
มันไม่ชัดมันไม่ชัด
ไม่ชัด
เดี๋ยวนะรุดจับไมค์ไงนะตอนแรกอะตอนแรกคือร้องว่าอะไรนะ
ต้องหัน front
ไม่มีใคร love like this ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
คะ ไม่มีใครรู้จักแบบรอนานมากเลยอย่างนี้ แล้วก็ every time we say goodbye เนี่ยก็ให้มันชัดไปเลยว่าออกห่างจากกัน every time we say
We say goodbye.
goodbye ปุ๊บ
I wish we had one more kiss.
I wish we had one more kiss อ้าวโทษเป็นผู้หญิงทั้งคู่เอาไปไม่ไม่ไม่เราเป็นผู้ชาย
อ่า
wish we had one more kiss
ต้องเปิดตัว
หรือ อะไรได้ไหมว่า every time we say goodbye wish we had one more kiss คือได้คือมันเหมือนแบบ
อืม
คนเราเวลามันมันเหมือนนึกภาพออกมาเหมือนแบบ ไปแล้วนะ every time we say goodbye I wish we had one แล้วก็หรืออาจจะมองหน้ากัน one more kiss ก็ยังได้
อืม
หรือ one more kiss
อืม
ก็ได้ หรือ wish we had ต้องเป็น one more kiss
อันนี้ร้องยากนะ
เออเออล็อกคอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยวนะ
every time I say goodbye
Say goodbye
We had one more kiss. I wait for you.
one more
อันนี้ได้
I promise you.
อันนี้ไม่ดู
อ่ะเด็กดูนะ
ต้องประมาณ
ลองดูนะ ถ้าเกิดสมมติ every time we say goodbye we I wish we had one more kiss ลองสิ
Yeah. Every time we say goodbye,
Every time we say goodbye, I wish we had a
I wish we had one more kiss.
ทำไม่ได้ทำไม่เป็นกัน
ยังไงครับ
นี่
ไม่ใช่ใช้มือ
Every
โอ้แต่ว่าไม่
นี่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 ไหนมือไหนคือมือนี่หนูถือมือนี้ใช่ไหม
เนี่ย ถูมือนี้ค่ะ
โอเค อ่ะลองดู every time we say goodbye
I wish we had one more kiss.
อ่ะ I wish we had
Yes.
the
One
one more kiss อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ร้องไม่ได้ใช่ไหม
อ๋ออันนี้ไม่ได้
We had one more kiss.
ได้ไหมครูเบลดูดูภาพให้หน่อย
โซ่โซ่ โซ่ต้องอาจจะตอนเดินเปลี่ยนไมค์อ่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวขอลองก่อนตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด
Every time every time we say goodbye I wish we had เออเราเราเราเป็นผู้หญิงนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นผู้หญิง
เราเป็นผู้หญิงนะ
หนูถือถึงหูครั้งนี้ค่ะ
Every we say goodbye I wish we had one more kiss
แต่ว่าตัวสูงกว่าตัวเล็กก็พอได้นี่
อืม
มองโซ่ต้องถือไม้ด้านนี้ ด้านนี้ต้องเปลี่ยนอะถ้าเดินถ้าก็คือ Every time we say goodbye
Goodbye. I wish we had one more kiss.
I wish we had a one more kiss.
ยากไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกแบบ
แต่หนูเป็นผู้หญิง
Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss.
Every time we say goodbye, I really had one more kiss. I wait for you.
ไม่ต้องยกก็ได้ลูก ดูดูขาครูนะ
แค่พัก
หนูดูขาครูนะเนส
ค่ะ
แขนเป็นมีเนส
เนี่ยเนสดูขาครูนะ
ค่ะ
อ่ะไป
Every time we say,
แล้วตรงเนี้ยมันจะต้องแบบอะไรอะค่ะ คือ every
every time we say goodbye, I really had one more kiss.
time uh, we say goodbye I wish we had one more kiss เนี่ยเห็นไหมขาครูพักอย่างนี้ ไม่ต้องทิ้งน้ำหนักเลย ไม่ต้องทิ้งน้ำหนักให้โซ่ลำบากจิตเลย คือ one more kiss ปึ๊บ แล้วอะไรก็ว่ากัน ไป
I wait for you.
I promise you.
แล้วก็เนี่ยพอสมมุตินี้ใช่ไหมมันตรงเนื้อลูกมันปึ๊บ Wish we had one more kiss. I wait for you, I promise you
I wait for you, I promise you.
นะคะ I wait นะมันคือสัญญา มันคือฉันสัญญา ฉันจะรอ หรืออะไรก็ตาม สื่อสารกัน ลอง
Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss.
Good. I wish we had a one more kiss.
I wait for you,
I wait for you.
ไม่ต้องรีบ
I
I
ก็ได้
promise.
รีบ
promise you.
รีบไหนขออีกทีดิ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขึ้นมา
ไกลกันมาก เอาไม่ต้องไกลมากก็ได้
Every time we say goodbye,
Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss.
I wish we had a one more kiss. I wait for you.
I wait for you, I promise
I promise you, I will.
you.
อ่ะ
I
โอเคดีขึ้นนะคือมันเหมือนคนที่มันจากลากันแล้วเคยเป็นมาเหมือนแบบว่าไปก่อนนะสมมุติเราจะไปเวลาเราเข้าบ้านเนี่ยเจอแม่อย่างเงี้ยแล้ว
ดีขึ้นดีขึ้น
bye bye พ่อ bye bye แม่ไปแล้วนะแม่ขอกอดอีกทีนึงเงี้ยไปแล้วขออีกทีนึงอย่างเงี้ยงั้นมันเหมือนกับฉันไปแล้วนะแต่แบบอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลองดิเอาก่อนหน้านั้นยาวหน่อย เอาตั้งแต่แบบว่า
They don't know.
they don't know ค่ะ
They don't know มาเอามา They don't know how long it takes
They don't know how long it takes waiting for love like
waiting for love like this.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่มตัวตรงนี้ไม่เอา
หนึ่งสอง
ไปรักกันรักกัน
They don't know how long it takes
They don't know how long it takes
waiting for love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I wait for you. I promise you, I will. I
โอเค
ต้องเอ็นกว่านี้นิดนึงวันนี้เมื่อกี้ดูดูเสียงไมค์กระแทกกันมากเลย
อืม
เดี๋ยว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 ลองอีกอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ They don't know
They don't know how long it takes
They don't know how long it takes waiting for
waiting for love like this.
love like this.
Every time we say goodbye,
Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss.
I wish we had one more kiss.
I wait for you,
I wait for you. I
I
กลับมารีบอีกแล้ว
promise you, I will. I
อืมคือชอบตอนหลังนะที่มันเหมือนแบบมันเหมือนแม่เหล็กอะที่มันจะดึงดูดหากันตลอดเวลาแต่เนสไม่ต้องรีบนะลูกคือไอ้ตรง
อืม สัญญา
I wait for you สามารถยังอยู่ในท่านี้ได้ค่อยๆขึ้นมา
ค่อยๆขึ้นมา
I wait for you I promise you
พอรีบปุ๊บมันจะดูเป็นคิวทันทีอ่ะ
They don't know how long it takes
They don't know how long it takes
waiting for love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I For you, I promise you, I will.
อืม
อืม
โอเค อ่ะ ดีเข้ามา
ใช่
คู่ต่อไป keep energy ให้ดีๆนะคะ
อุ้ยขอโทษขอโทษ